ChatGPT เนี่ยจะสามารถช่วยพอร์ตนี้ให้กลับมาฟ้าได้หรือไม่
เรื่องราวมีอยู่ว่าวันนี้ผมจะใช้ Chat GPT ในการเทรดแทนเรา โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าผมจะคาดการณ์แบบไหน ให้แชทจัดการให้เราเลย 100%ปฏิบัติการแรกนะครับคือการบอกแชทครับว่าวันนี้ช่วยผมเทรดด้วย แล้วก็ถามแชทนะครับว่าต้องการอะไรบ้าง บอกไว้ก่อนได้เลยนะครับว่าการทดลองในวันนี้เนี่ยเป็นการทดลองส่วนบุคคลต้องรับความเสี่ยงดีๆนะครับ อันนี้ผมรับความเสี่ยงแล้วนะ น้องๆหนูๆเพื่อนๆทุกคนนะครับไม่ควรทำตามเด็ดขาดเลยนะครับเพราะอันตรายมากต่อเงินทุนของเรา
แล้วจะบอกว่าข้อมูลที่ผมส่งให้แชทนะครับเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมัน S&P 500 NASDAQ ราคาธนบัตรต่างๆ ข่าว CPI หรือว่า PPI ส่งหมดยิ่งเป็น indicator เนี่ยเอาอีก RSI MACD Sto Volume อะไรมีหมดเอาไหม Time Frame เล็ก Time Frame ใหญ่เอามาให้หมดตั้งแต่ต้นตระกูลจนถึงท้ายตระกูล ผลสรุปจากแชทนะครับแชทเนี่ยมองได้ทั้งขา buy และขา sell เลย แต่ในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมนะครับได้มีการหาโอกาสที่มากที่สุดนะครับ เราเลยหาข้อสรุปมาครับ โอกาส sell เนี่ยมีโอกาสสูงกว่าในระยะสั้นนะครับ
และนี่นะครับทุกคนผมก็ได้ทำการเปิดออเดอร์ตามที่ ChatGPT เนี่ยบอกไปที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ในกรอบโซนละผมได้เข้าออเดอร์ไปทั้งหมด 2 ไม้นะครับตอนนี้ก็ยังเป็นพอร์ตแดงอยู่นะครับ เรามาดูกันว่า ChatGPT เนี่ยจะสามารถช่วยพอร์ตนี้ให้กลับมาฟ้าได้หรือไม่
และผลก็ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเวลา 9 โมงเช้าเสียงแจ้งเตือนเนี่ยอันไพเราะมากเลยนะครับ พอผมกำลังจะเปิดดูเท่านั้นแหละครับ ผมก็คิดว่าวันเนี้ยผมจะได้กินมื้อดีๆสักมื้อนึงละ ฉลองให้กับน้องแชทซะหน่อย
สรุปครับ แจ้งเตือน SL โอ้โห
แอมถึงกับปวด head เลยครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ วันนี้พักผ่อนดีกว่า